ใช้ชีวิตที่กรุงเทพเรากำลังจะเดินทางไปสุขุมวิท โดยรถไฟใต้ดิน
เราจะ หลงไหม เราจะหลงไหมครั้งที่หนึ่ง
นิด ผมไม่เคยขึ้นรถไฟใต้ดินนะผมนานจะเข้ากรุงเทพด้วย
เรามากับใครเรามากับใคร
มากับป้าหนึ่งครับไม่หลงแน่นอน
แล้วใครพาไปป้าหนึ่งค่ะ
หลงตั้งแต่ป.1
หลงแต่มัน
หลงตั้งแต่ป้าหนึ่ง
นี่ครับตั๋วพร้อมเดินทางครับผม ครับตอนนี้
หลงแล้วหนึ่ง
เราถึงแล้วสุขุมวิท23
แต่เราหาทางออกไม่เจอ
ไปออกอีกทางหนึ่งจะถึงอยู่แล้ว
แต่เราหาไม่เจอ
โยดเหรียญ จะกันเลย ถึงแล้ว โอ้โห จะกระปุกจะกระปุก
กลุ่มมี Jeffy แล้ว
<laughs> สุขุมวิท สุขุมวิท22ตุยลิเย่ เย่ กันแล้วครับผม ตุยลิเย่ครับ แข็งแรงครับบอกเลยแข็งแรง แข็งแข็งเลยเดี๋ยวเสร็จต่อเราเขาวงพระจันทร์ต่อได้สบายๆครับ